ก่อนที่เราจะ เรียนพุทธคุณเนี่ยนะ อยากจะให้ฟังถึงสิ่งที่ได้โดยยากก่อน ทุลพันจะเนี่ยนะทุเนี่ยแปลว่ายากแปลว่าไม่ดีว่างั้นละพะนี่แปลว่าได้ สิ่งที่ได้โดยยากอย่างที่พระองค์ตรัสไว้ว่า ทุลพันจะมนุสสตังพุทธุปาโทจะทุลโภ ทุลภาคณาสัมปติสัทธัมโมปรมะทุลโภ ทุลภาสัทธาสัมปติปัปพชาจะทุลภา ทุลพังสัทธัมมัสสวนังเนี่ยนะอันนี้พูดถึงสิ่งที่ได้โดยยากยากทั้งหลายเนี่ยนะ พระพุทธเจ้านั้น โดยปกติทั่วๆไปเป็นกิจของพระองค์อย่างหนึ่งหลังจากที่พระองค์ฉันเสร็จ ไปฉันอาหารในบ้านหรือที่ต่างๆเสร็จแล้วก็จะกลับมาวัดในตอนฉันอาหารเสร็จเนี่ยนะก็จะไปประทับยืนที่ ธรรมศาลาประทับยืนเสร็จแล้วก็ให้โอวาทพระภิกษุอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้เนี่ยนะ พระองค์นี้ประทับยืนพระองค์ก็ประทานโอวาทแก่ภิกษุสงฆ์ อันนี้เป็นกิจวัตรปกติของพระองค์หลังจากกลับจากบิณฑบาตเนี่ยนะพระองค์จะประทานว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด หมายความว่าให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะ ถามว่าไม่ประมาททำอะไร ไม่ประมาทในการยังประโยชน์ตน ไม่ประมาทในการยังประโยชน์ของผู้อื่น อันนะคำว่าประโยชน์เนี่ยนะก็แบ่งออกเป็นประโยชน์ โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าแล้วก็ประโยชน์อย่างยิ่ง โดยเฉพาะพระภิกษุทั้งหลายเนี่ยนะสิ่งที่ท่านเน้นคือเน้นประโยชน์อย่างยิ่ง แต่การที่จะแนะนำผู้อื่นโดยเฉพาะถ้าเกี่ยวข้องกับฆราวาสทั้งหลาย ก็จะแนะนำประโยชน์สาม ประโยชน์ โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าแล้วก็ประโยชน์อย่างยิ่งด้วยเนี่ยนะเช่นแนะนำประโยชน์โลกนี้แม้กระทั่งหลักของความเพียรเป็นต้นอย่างหนึ่งแล้วก็แนะนำในเรื่องของการให้ทานเป็นต้นเพื่อประโยชน์แก่โลกหน้าเสร็จแล้วเวลาให้ทานก็ควรตั้งจิตให้ชอบนะเพื่อ ตั้งเอาไว้เพื่อมรรคผลก็จะแนะนำประโยชน์สามแก่ผู้อื่น แต่ถ้าโดยลำพังส่วนตัวของท่านจริงๆท่านจะเน้นประโยชน์อย่างยิ่งท่านจะเน้นประโยชน์อย่างยิ่งคือ พระนิพพานหรือว่าประโยชน์ในการแทงตลอดอริยสัจแต่ในขณะเดียวกันก็เอาประโยชน์เหล่านั้นเนี่ยมาบอกคนอื่นด้วย กิจอันนี้ต้องทำด้วยความไม่ประมาท ทำอย่างต่อเนื่องทำด้วยความรอบคอบเป็นต้น พอพระองค์ตรัสอย่างนี้เสร็จพระองค์ก็ตรัสต่อไปว่า ทุลพันจะมนุสสตังความเป็นมนุษย์นี้ หาได้ยากว่างั้น เป็นของที่หายากนะไอ้ความเป็นมนุษย์เนี่ยนะ อย่างที่สองก็คือพุทธุปาโททุลโภความเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ย หาได้ยาก อย่างที่สามบอกว่าทุลภาคณะสัมปติ ความถึงพร้อมด้วยขณะ หาได้ยาก สัทธัมโมปรมะทุลโภพระสัทธรรมนี่หาได้ยากอย่างยิ่งโดยเฉพาะพระสัทธรรมนะหายากจริงๆแล้วก็ทุลภาศรัทธาสัมปติความถึงพร้อมด้วยศรัทธาก็หาได้ยาก คนมีศรัทธาหายากนะปปชาจะทุลภาการบวชก็หาได้ยาก แล้วก็สุดท้ายก็ว่าทุลพังสัทธรรมัสวนัง การฟังพระสัทธรรมนี่ก็หาได้ยากซึ่งสิ่งได้ยากเหล่านี้จะขยายต่อไป แม้แต่ในคาถาธรรมบทเนี่ยนะในพุทธวรรคเรื่องเอรกปัตตนาคราชพระองค์ก็ตรัสว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ ความได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ยนะเป็นการยาก อย่างที่สองก็กิจฉัง มัจจานะชีวิตัง ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเป็นอยู่ยาก เป็นอยู่ยากมาก ยากตั้งแต่การประกอบอาชีพเป็นต้นเนี่ยนะ แล้วก็ยากที่จะดำรงอยู่ในโลกอย่างยืดยาวว่างั้น กิจฉังสัทธัมมัสสวนังการฟังพระสัทธรรมก็เป็นของยากว่างั้น ยากที่จะได้ฟังแล้วก็สุดท้ายก็กิจโฉพุทธปาโทการอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็เป็นของยาก เมื่อเรารู้ว่า เราได้แต่ละอย่างมาได้โดยยากนะต่อไปเราก็จะรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้เป็นสมบัติติดตัวไปจริงๆในชั้นต้นบอกว่าทุลพันจะมนุษย์สัตตังเนี่ยนะความเป็นมนุษย์นี้หาได้ยากว่างั้น ผมจะยกข้อความในสังยุตตนิกายสัจจะสังยุต มาแสดงให้เห็นก่อนว่า กล่าวถึงว่า ในอัญญตระสูตรเนี่ยนะข้อ 1757 กล่าวว่า ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนฝุ่นเล็กน้อยเอาไว้ในปลายพระนขา เล็บพระเนี่ยไม่ยาวอยู่แล้วเนี่ยนะแล้วก็ช้อนก็ช้อนฝุ่นขึ้นมาเล็กนิดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายแล้วมาตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ฝุ่นเล็กน้อยที่เราช้อนขึ้นมาไว้ในปลายเล็บกับแผ่นดินใหญ่นี้ไหนจะมากกว่ากันเนี่ยนะ ฝุ่นในเล็บกับแผ่นดินใหญ่ที่อยู่กันนี่นะ ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แผ่นดินใหญ่นี้แลมากกว่าฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนไว้ในปลายพระนขาคือที่ปลายเล็บเนี่ยมีประมาณน้อย เมื่อเทียบกับแผ่นดินใหญ่ ฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนไว้ในปลายพระนขาคือเล็บ ย่อมไม่ถึงซึ่งการนับการเปรียบเทียบหรือแม้ส่วนเสี้ยว แผ่นดินใหญ่เนี่ยนะต้องผ่ากี่พันล้านชิ้นน่ะ จึงจะมาเหลือเท่าฝุ่นในปลายเล็บเนี่ยเพราะฉะนั้นฝุ่นในปลายเล็บเนี่ยนะไปเปรียบเทียบไม่ได้เลยกับแผ่นดินใหญ่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์กลับมาเกิดในหมู่มนุษย์เนี่ยมีน้อย โดยที่แท้สัตว์ที่กลับมาเกิดนอกจากมนุษย์เนี่ยมีมากกว่า มนุษย์จุติมาเป็นมนุษย์คืนเนี่ยน้อยมากว่างั้น ถามว่าข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า ไม่ได้เห็นอริยสัจว่างั้นเถอะเพราะสัตว์ทั้งหลายไม่เห็นอริยสัจนี่แหละจึงกลับมาเป็นมนุษย์หรือไปเป็นเทวดาเนี่ยน้อยมาก เพราะในอังคุตรนิกายทุกกานิบาตพระองค์ก็ตรัสในแนวเดียวกันว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัตว์ที่จุติจากมนุษย์กลับมาเกิดในมนุษย์มีส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปเกิดเป็นเทพพยดาคือเกิดเป็นเทวดาเนี่ยนะมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากเทพพยดากลับมาเกิดในเทพพยดาหมายความว่าเทวดาตายจากเทวดาแล้วเกิดเป็นเทวดาอีกเนี่ยนะ มีเป็นส่วนน้อยสัตว์ที่จุติจากเทพพยดาไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากเทพพยดากลับมาเกิดในมนุษย์มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากเทพพยดาไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากนรกกลับมาเกิดในมนุษย์มีเป็นส่วนน้อยสัตว์ที่จุติจากนรกไปเกิดในนรก สำนวนว่าจากนรกสู่นรกนะ เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากนรกไปเกิดในเทพยดามีเป็นส่วนน้อยสัตว์ที่จุติจากนรกไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานกลับมาเกิดในมนุษย์ มีเป็นส่วนน้อยสัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัย มากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเทพพยดาเนี่ยนะเช่นมดปลวกเป็นต้นเนี่ยนะไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ย มีเป็นส่วนน้อยว่างั้น เมื่อไหร่จะมีทีไม่รู้เนาะ สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไปเกิดในนรกไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไปเกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัย กลับมาเกิดในมนุษย์มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ นะ สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยคือเปรตเนี่ยนะไปเกิดในเทพยดามีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัย มากกว่าโดยแท้ เปรียบเหมือนในชมพูทวีปนี้มีสวนที่น่ารื่นรม มีป่าเป็นที่น่ารื่นรมมีภูมิประเทศที่น่ารื่นรมมีสระโบกขรณีที่น่ารื่นรมเพียงเล็กน้อย มีที่ดอนที่ลุ่มเป็นลำน้ำเป็นที่ตั้งแห่งตอและน้ำมีภูเขาระเกระกะเป็นส่วนมากกว่าโดยแท้ นะในบนผิวโลกทั้งหมดเนี่ยนะ ถามว่าที่ดีๆกับที่ไม่ดีอันไหนมากกว่าว่างั้นแต่ไอ้ที่น่าเพลิดเพลินเนี่ยนะกับไม่น่าเพลิดเพลินอันไหนมากกว่าชั้นใดก็ดีมนุษย์ตายจากมนุษย์ มาเกิดเป็นมนุษย์อีกน้อยมากแต่เดรัจฉานนะไปอบายนี่ง่าย จากมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาก็น้อยแต่ไปอบายเนี่ยง่าย ทีนี้เทวดาล่ะเทวดาตายจากเทวดามาเกิดเป็นมนุษย์น้อยไปอบายนี่มากกว่า เทวดาตายจากเทวดามาเกิดเป็นเทวดามีส่วนน้อยไปเกิดในอบายนี้มากกว่า ทีนี้ถ้าพูดสัตว์ในอบายบ้างอะไล่ไปตั้งแต่นรกเลยนะ ถ้านรกมาสู่สุคติเนี่ยน้อยมากแต่ถ้าในนรกแล้ววนอยู่ในอบายด้วยกันมากเนี่ยนะ จากเปรตเหมือนกันเนี่ยนะเปรตมาสู่ความเป็นมนุษย์เนี่ยน้อย แต่เปรตเนี่ยหมุนอยู่ในอบายคืนเนี่ยมากกว่า อสุรกายก็เหมือนกันหรือเดรัจฉานเนี่ยนะเดรัจฉานตายจากเดรัจฉานมาเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเนี่ยน้อยแต่ก็หมุนอยู่ในอบายนี้ มากกว่าว่างั้น ถามว่าทำไมจึงยากอย่างนั้น เพราะเราก็มาดูว่าเหตุเพื่อให้ความเป็นมนุษย์เกิดเนี่ยนะ ไม่ง่ายใช่ไหมเพราะว่าไอ้ความเป็นมนุษย์ก็ต้อง มีเหตุ